ครับสวัสดีพี่น้องใจ FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องมาหอดจอดถึงนะครับ วัดกำแพงใหญ่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ วันนี้เป็นงานบุญประจำปีงานบุญเดือนสาม นะครับทั้งคณะกรรมการฮะหลวงพ่อนะครับ ก็มาเตรียมงานจัดงาน สถานที่กว้างขวางครับหน้าเวทีจุคนได้เป็นหมื่นครับพี่น้องไม่ต้องย่านไม่ต้องกลัวเด้อ มาได้เลยนะครับ <coughs> ค่ำคืนนี้เดี๋ยวถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนว่าวันนี้บัตร เก็บบัตรกี่บาท รบกวนครับอาจารย์เอ่อวันนี้เราเก็บบัตรกี่บาทครับผม
อ่าผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบเด็กหกสิบ
ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบเด็กหกสิบเนาะครับผม ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบเด็กหกสิบนะครับ เด็กก็คงประมาณสูงไม่เกินร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนี่ยแหละแต่เก่าเนาะโอ้ ตอนนี้มีเสื่อมีสาดมาปูแล้วครับพี่น้อง เสื่อสาดมาปูแล้ว ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบเด็กหกสิบบาท วัดสระกำแพงใหญ่นะโอ้สิ่งก่อสร้างเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องอีหยังกลมๆอันนี้ป้าอันกลมๆเนี่ยเพิ่นเอิ้นหยังครับเนี่ย
โอ้มันมันมีธาตุข้างในเด้
เจดีย์บ่
แม่นมีข้างในมีหมองสมาธิเจ้าบกมานั่งสมาธิข้างใน เขาไปเบิ่งที่ล่ะ
<laughs> ที่แรกว่าสิมานอนพี่ละย่านมันเสียงดังแม่มื้อเช้าเลยนอนอยู่ฟังพุ่น
โอ้มันมีหมองทำสมาธิหมองอะไรโอ้งามได้เข้าไปในเย็นเย็น
เออครับ เอา
ถ้าไอ้มันไม่เข้าไปแล้ว
โอ้วันนี้ สถานที่กว้างขวางครับหน้าเวทีเป็นลานปูนอย่างดีเลยครับพี่น้อง อ่าหน้าเวทีเฮาเป็นลานปูน ตอนนี้ FC ศรีสะเกษมาปูสาดปูเสื่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาปูสาดปูเสื่อถ่าแล้ว
ค่ะ
มาจากบ้านใดล่ะนี่
บ้านกำแพงนี่แหละค่ะ
อ๋อบ้านกำแพงนี่เนาะ
บ้านเจ้าของเมืองทุกปี
อ๋อ ครับเมื่อคืนนี่คณะใดครับเมื่อคืนนี่
แม่นกน้อย
อ๋อแม่นกน้อยเสียงอีสานเนาะ
ค่ะ
ก็ตั้งหมองเดียวกันนี่บ่
ก็เชียร์ทุกที่
บ่โอ้
เชียร์ทุกคณะนะคะเป็นคนมักหมอลำพื้นเพอยู่นี่ใหญ่มากอะย้อนหมอลำ
อ่าเชียร์ทุกคณะ ครับ ครับผม เอา ลำเพลินโชว์เคยเบิ่งไป
ยั่งนั่นแหละ แต่ว่าหมู่เข้าเจ้าบอกว่า
ย่างแม่นบ่
ไปจองที่ให้เราหน่อยเราอยากดูแสดงว่าม่วน
เออ ครับ ครับผม <laughs> อ๋อหมู่โทรมาแสดงว่าเพิ่นเคยเบิ่งแล้วบ่
หมู่โทรมา ใช่เพื่อนเขาอาจจะเคยดู
ครับ อ่ามามาเบิ่งว่า
แต่แม่ก็อยู่ในบ้านนี่แหละนี่ถามทาง
มาเบิ่งว่าหมอลำเพิ่นเฮาสิเป็นจั่งใดอืมม่วนบ่
แต่คิดว่าเดี๋ยวนี้เขาประยุกต์มันก็ดีทุกคณะนะ
ครับ ครับผม
หรือว่าเฮามักหมอลำกับบ่ฮู้
อาจสิแม่น <laughs> คันว่าแต่เป็นหมอลำมักโลดแม่นบ่
แต่คนมักเนาะ ให้แต่เป็นหมอลำหรือเปิดเพลงซื่อๆก็มักแหม
ครับ โอ
พ้อพ่อแม่พาเป็นบรรพบุรุษพาดูมาตั้งแต่ดั้งเดิม
ครับ ก็เบิ่งมาแต่แต่น้อยเนาะครับ
มึงมาแต่หน่อยจนจบ
อีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้แหล้วแนวเบิ่งก็หมอลำนี่ล่ะเนาะ
แม่น
ครับ
พ่อแม่พาเมืองอีกจังหนึ่งเฮาก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน
ครับ
เป็นคนชอบดูหมอลำ
เออ
เสียที่แต่ลำบ่เป็นล่ะลูก
เออลำบ่เป็น
ร้องเพลงได้อยู่ รำบ่เป็น
อ่า อันฮ้องเพลงได้ก็ต้องรำเป็นแล้วเนาะเดี๋ยวมาหัดเอาตัว
ถ้าหัดนี่สิเป็นอยู่
ครับ <laughs> เอาขอให้สนุกนะแม่นะมื้อแลงนะครับ
จ้า เบิ่งจนเกษียณ
เออ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหน้าเวทีนะครับปูสาดปูเสื้อทาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาเดี๋ยวไปถามทางพี่กันมาจากบ้านใด <coughs> โอ้เขียนชื่อไว้นำเด้อแม่เด้อสวัสดีครับมาจากบ้านใดมาจากบ้านใดนี่
มาแต่บ้านแขค่ะ
บ้านแขไกลบ่
นี่แปดกิโล
อืมบ่อ๋อนี่
ไอ้
เอฟ ซีพ่อกรรชัย
ไอ้อั่นซุมอั่นอิหยังไอ้พระเอกว่าอิหยังมีแต่ติดตามเพิ่นล่ะพอดีเพิ่นมาอยู่ใกล้นี่ก็เลยมาเบิ่ง
ครับ อืม ครับผม เอฟ ซี บ้านแขกเนาะครับผมครับ
บอกพ่อใหญ่กรรชัยแหน่เด้อ
ครับเอาบ่ทันบ่ทันพ้อกันบ่
บ้านแขมามื้อนี้ บ่จ้ะ
เออเราบ่ทันออกมาถ่ายคลิปหน้าเวทีบ่หือคือสิบ่
มาอั่นปูสาดเพิ่นสิมาหลายอยู่อยู่บ้านน่ะปกติมานำกันหลายแต่ว่ามัน
อ๋อครับครับ อ๋อ
ก็เลยสิไปรับเพิ่นนี่มามากับหลานก่อน
ครับ อืมครับผมเคย
ติดตามทั้งสองวงเลย
ท่านได้เบิ่งจักเทื่อไปลำเพลินโชว์ปีนี้
เบิ่งเบิ่งอยู่เนาะอยู่อั่นบ้านอีหล่าที่มื้ออั่นฝนตกอั่น อั่นจื้นจื้นที่เพิ่นไปเล่นเทื่อสองนั่นนะ
อ๋อที่ว่าตั้งสองเวทีน่ะบ่
นั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อ
มันก็เบิ่งบ่แจ้เพราะว่าฝนมันตกทั้งลูกทั้งหลานก็แล่น
แม่นแม่น ครับ มื้อนั้นบ่ได้เล่นเต็มรูปแบบ
เออ
อ่ามื้อนี้เต็มรูปแบบแน่นอน
ก็นี่ล่ะก็
คุณแม่ถ้ามาเบิ่งโลดเออ
ก็นี่ล่ะมากันมา
เออไปบ้านอุ๋งอิ๋งน่ะบ่ครับ
ตลอด อยู่บ่อนใดบ่อนใดก็นำวงหนึ่งวงสองมาใกล้ใกล้ไปนะ
อืม ครับ ครับ
มักหลาย
เอาเอามื้อแลงค่อยพิสูจน์ผลงานเด้อแม่เด้อ
จ้าเบิ่งใน
ครับ
YouTube ก็โอเค สุดยอดอยู่แล้ว
ครับผมครับครับ
มีแต่คนมักมักเลย
<laughs> เอาปูปูหม่องเหมาะๆเด้อปูหม่องเหมาะๆอันนี้โอ้อันนี้เขียนชื่อไว้อย่างดีตัวนี้บ้านสำโรงน้อยบ่ยายสม <laughs> โอ้ยายสมสำโรงน้อยเขียนชื่อไว้นำเอาแนวทับไว้นำเออเดี๋ยวลมสิพัดปลิวนี่ล่ะหม่องนี้กำลังดีเลยนี่หน้าเวทีนี่วันนี้บัตรร้อยยี่สิบนะครับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กหกสิบบาทเนี่ยครับบรรยากาศหน้าเวทีบรรยากาศเตรียมงานแต่ละหม่องแต่ละบอนครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะประมาณนี้นะครับมาปูสาดปูเสื้อทาทางคณะกรรมการก็จัดเตรียมสถานที่นะครับป้องกันบ่ให้มีการเล็ดลอดบ่ให้มีการลอดผ่า <laughs> เอาโครงเหล็กโครงหยังมากั้นไว้หม่องใดมีปองมีหูก็บ่ให้ลอดได้นะครับนี่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับพี่น้องเป็นวัดน่าจะเก่าแก่มากครับสิ่งก่อสร้างพี่น้องอู้ยเป็นเหมือนปราสาทเลยครับอืมเพราะท่านเขาไปเบิ่งทางในอยู่วัดเพิ่นเป็นจังไดเดี๋ยวเพิ่นไปเพิ่นปิดดีดีอ่าบ่ฮู้ว่าเขาป้องใดทางเขามันอยู่ไกลเนาะเพิ่นเป็นวัดสระกำแพงใหญ่น่าจะเป็นวัดดังนะตรงนี้สำหรับจัดงานจะหนังจ้างหมอลำคณะใหญ่อ่ามาหลายคณะคณะใหญ่ๆตลอดนะครับจัดงานประจำปีประเพณีบุญเดือนสามเนาะวัดสระกำแพงใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้รถไฟมันแล่นผ่านนี่ตัวนี่ข้างเวทีพอดี <laughs> โอ้ มีรถไฟแล่นผ่านพร้อมพี่น้องเอ้ย เล่นติดกับถนนรถไฟเลยนะครับทางรางรถไฟเลย เอามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับใครที่อยู่ใกล้อำเภออุทุมพรพิสัย ห้างสถานีรถไฟประมาณกิโลเดียวนึงนะครับกิโลกว่าๆห่างจากสถานีรถไฟมากิโลกว่าๆอ่าแล่นตรงมานี่แหละตะกี้เห็นรถไฟมาเขาก็ย้อนกลับไปทางนั้นกัน ถนนเส้นนี้ก็ตำกับสถานีรถไฟเลยนะครับ ใครที่นั่งรถไฟมาก็อยู่ใกล้ๆนะครับหรือว่าใครนำรถยนต์มา ก็สถานที่อาจที่ได้จอดทางนอกนะครับไม่ได้มาจอดที่ใกล้เวที จอดทางนอกจอดพุ่นละแล้วก็ย่างเข้ามา พอสมควรนะครับ ค่ำคืนนี้ครับวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรวิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือเสียงจาก เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นได้มาเบิงที่เพิ่นตั้งตารอคอยชมผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีสอง นะครับบางคนก็ได้ชมบ้างแล้วบางคนยังไม่ได้ชมมารอชมที่นี่นะครับเป็น เอฟ ซี ขององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาอุงอิง เอฟ ซี ของผู้นำทีมงานพระเอกวัดศิวดลก็มีนะครับนี่ ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงและผู้ใหญ่ มาชมน้ำกันครับมื้อนี้ครับ นี่แหละบรรยากาศการตั้งเวทีของพี่ๆทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็กำลัง เร่งมือนะครับ ตอนนี้ขณะก็ก็ขณะนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงเย็น ทันเวลาแน่นอนครับเอาพบพ้อกันในคลิปหน้ากันแล้วกันมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฮู้นะครับลาไปก่อนครับพบพ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ